ท่อที่กำลังจะวางแถวแถวดอนเมืองพี่น้อง คือท่อใหญ่เลยนะอันนี้แถวประชาอุทิศตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่แถวแถวดอนเมืองน่าจะใหญ่กว่านี้นะเท่าๆกันนะครับ อยู่ตรงแถวสิริสุขใหญ่กว่านี้นิดนึง นะครับ ใหญ่กว่านี้นิดนึง หรือว่าเท่ากันก็ไม่รู้ ผู้ใหญ่เท่านี้ล่ะ อยู่แถวหมู่บ้านสิริสุขนะครับ นี่ ในยามค่ำคืนนะครับตอนนี้ ถ้าเป็นกลางวันรถจะติดนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินงานอยู่นะครับ แถวดอนเมืองอันนี้คือ ถนนตรงนี้ แถวซอยประชาอุทิศนะครับตรงนี้ครับ ประชาอุทิศ16สามารถทะลุออกไปตลาดโกสุมได้ใช่ไหม เขาจะวางนะครับใช่ไหม แม่แบบนะฮะ วางสูงหน่อยเขาก็จะเทพื้นนะครับเทสูงเลยนะครับเห็นไหม นี่เทสูงเลยเพราะว่าน้ำท่วมนะครับโอ้นะครับ นี่ พี่น้องนะนี่ถนนนะ นี่สูงขึ้นเลยนี่ตรงนั้น ดูท่อดูท่อดูท่อ นี่คือประชาอุทิศนะครับ หน้าวัด หน้าวัดเทพนิมิตนะครับตรงนี้ครับ โอ้เทพนิมิตที่ขี่ผ่านไปผ่านมายังไม่เคยเข้าวัดเลย เทพนิมิตวัดเดียวนะครับวัดอื่นเข้าอยู่นะ เหมือนอยู่ในหลืบนะพูดง่ายวัดนี้เหมือนอยู่ในหลืบ เห็นไหมจุดของเขาพี่น้อง เขาทำทีละฝั่งแล้วเขาค่อยๆเทนะ วางท่อให้มันได้ เพราะว่า ถ้าไม่ท่อไม่ใหญ่ การวางท่อใหญ่ๆไว้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า ให้เป็น ที่นี่ใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้องจอดก่อนจอดก่อนนะ จอดนี่นะพี่น้อง นะ ดูครับท่อดูท่อครับ ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหม นั่งอยู่ข้างในพี่น้องนะ ฮัลโหลฮัลโหล ผมเข้ามาเล่นข้างในนะพี่น้องนะ เห็นไหมครับมาอยู่ในท่อเนี่ยพี่น้องอยู่ในท่อตอนนี้ อยู่ในท่อพี่น้อง นะมีแสงไฟหน่อยนึงนะครับ ผมอยู่ในท่อนะครับตอนนี้อยู่ในท่อ เขากำลังอยู่ระหว่างดำเนินงานเกี่ยวกับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ เขากำลังดำเนินงานอยู่นะครับ เขาฝังท่อจากแถวทางเข้าหมู่บ้านสิริสุขนะครับ ตรงสี่แยกสิริสุขดอนเมืองอยู่ตรงนี้นะครับ ใครไม่มีใครเห็นผมแอบอยู่ในท่อพี่น้อง ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหม มีครับผมอยู่ในนี้ นะครับเมื่อท่อนะครับ ถ้าเราวางท่อตรงนี้สำเร็จแล้ว ก็ผมว่านะ ทำให้การน้ำนั้นจะได้ไม่ท่วม มันก็จะเป็นที่รองรับยิ่งวางใหญ่ยิ่งดี ถ้าน้ำมาก็จะเข้ามาอยู่ในท่อ เขาก็จะมีเครื่องสูบน้ำต่างหาก เขาก็มีการจัดการน้ำของเขาอยู่ ถ้าน้ำมาก็ น้ำก็ลอดเข้ามาอยู่ที่ท่อ หลังจากนั้นเขาก็ใช้เครื่องสูบน้ำสูบออกไปต่อออกไป นี่คือการจัดน้ำจัดการระบบน้ำ นะครับ ถ้าไม่มีท่อนี่ ท่อมันเล็กสมัยก่อนมันก็ตันเนาะเวลาฝนตกมา มันก็ ท่วมขึ้นมาอยู่บนผิวจราจรผิวถนนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเห็นแอบนั่งคุยอยู่คนเดียวพี่น้อง เห็นไหมครับ อ๋อนี่เห็นไหม ปิดไว้ก่อน เห็นไหมครับเห็นไหม ผมเข้าไปนั่งอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยข้างในเนี่ยเห็นไหม นั่งอยู่ข้างในท่อใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้อง เขาต้องวางแบบนะครับ ก็จะสูงหน่อยนะครับแต่เขาก็สำหรับบ้านใครที่มันสูงแล้วก็โอเคไป สำหรับเวลาเขายกถนนขึ้น บ้านใครต่ำก็ต้องพยายามหาเทพื้นให้มันเสมอกับบนถนนก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ อยู่ระหว่างดำเนินงานนะท่อใหญ่ใช่ไหม นะ นี่คือถนนประชาอุทิศนะครับดอนเมืองนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น โน่นแยกสิริสุขอยู่ฝั่งโน้นพี่น้องนะโน่น นั่นคือแยกสิริสุขพี่น้อง ผมเข้ามาอยู่นี่ นะครับ ครับ เข้าไปนั่งคุยอยู่ในท่อเห็นไหม ท่อใหญ่พี่น้องท่อใหญ่นะ สุดยอดเลย แต่ว่า เวลา เวลาช่วงเร่งด่วนนะครับ เวลาเร่งด่วน ใครที่อยู่แถวนี้ออกมาช่วงเช้านะ7 โมง 8 โมงการจราจรช่วงนี้เพราะว่าติด บางครั้ง การวางท่ออะไรต่างๆมันทำให้การจราจรติดขัดมากเลยนะครับสำหรับอยู่ที่ดอนเมืองนะครับ ช่วงเย็นบ้างแล้วก็เพราะว่า เขา ปิดช่องทางจราจรอยู่นะครับ ในความไม่สะดวกก็จะประมาณนี้เพราะว่า มัน ช่องทางมันไม่ค่อย เต็มที่นะอยู่ระหว่างดำเนินงานอยู่ทำให้การจราจรนั้นคับแคบ แถวดอนเมืองก็จะลำบากหน่อยช่วงนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ระหว่างการ วางท่ออยู่ถ้าวางท่อสำเร็จเมื่อไหร่ก็ จะทำให้น้ำนั้นก็จะได้ไม่ต้องท่วม พี่น้องแถวหมู่บ้านสิริสุขแถวดอนเมืองแล้วนะครับ ถ้าฝนมาแรงนั้นนี่ถนนบนถนนเนี่ยน้ำท่วมเลยนะ ท่วมเพราะว่ามันไม่มีท่อนั่นเอง ต่อไปถ้าวางท่อเสร็จก็ น้ำก็จะลงไปอยู่ใต้ท่อเขาก็จะใช้เครื่องดูดเอา ถ้ามันเยอะมากนะครับ เขาก็จะดูดนะครับเพื่อที่ไม่ให้น้ำมันท่วม ถนนนั่นเองนะครับ นี่คือ พื้นที่ของดอนเมืองนะครับ ท่อใหญ่เบ้อเร่อเลยอย่าไปแบกเล่นเด็ดขาดนะพี่น้อง นี่ท่อใหญ่ท่อใหญ่ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมลงไว้ในช่อง YouTube นะครับ การวางท่อ นะครับจะลงไว้ประมาณนี้ วางท่อใหญ่ ที่ ถนนประชาอุทิศ ทางเข้า หมู่บ้านนะครับ ประมาณนี้ทางเข้าแล้วก็แยกสิริสุขประมาณนี้นะครับ นี่ท่อใหญ่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จะได้จดจำไว้ว่า ได้มีท่อใหญ่ได้วางไว้ ในปีพ.ศ.ใด วันนี้ก็เป็นวันที่ เดือนพฤศจิกายน 2568 ครับเดี๋ยวผมจะใส่วันที่ไว้อีกทีนึงครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ท่านแป 008 สวัสดีครับ